ค่ะ ษิญาภาสิพามาเพาะ ถั่วงอกแบบง่ายๆเนาะค่ะ ง่ายอีหลีค่ะ ง่ายแบบสะดวกสบายเนาะ สูตรของษิญาภากับแพ็ก กะเพาะแบบนี้เนาะ แล้วแต่ผู้ใดสิไปเฮ็ดนำเนาะ ถ้ามักง่ายๆก็สิมีฐานซึงนี่ค่ะ กระดาษทิชชู่แบบนี้ค่ะ แล้วก็เมล็ดพันธุ์แบบนี้ค่ะ แล้วก็หม่องแช่เมล็ดเนาะค่ะเนาะ อุปกรณ์แช่เมล็ด แล้วก็มีถุงที่คลุมเขาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เป็นถุงสีดำสีขาวก็ได้ ถุงพลาสติกเอาไว้คลุมนี่ค่ะ แค่นี้แหละค่ะ เราก็มาเริ่มแช่เมล็ดไว้คืนหนึ่งก่อนเนาะ เราก็จั่งสิมาเบิ่งถั่วงอกแบบง่ายๆงามๆกันค่ะ ค่ะ เอาตัวนี้แช่เนาะ ที่ษิญาภาสิเฮ็ดสองชั้นเนาะค่ะ สองชั้น ก็กะเอาสองชั้นเนาะค่ะ แบบฐานซึงส่ำนี้เฮ็ดสองชั้น ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ครึ่ง ประมาณนี้ค่ะ ขีดหนึ่งหรือว่าขีด เกือบถึงขีดนี่ค่ะ ประมาณนี้ก็ได้หลายละ หรือสิเอาขีดหนึ่ง แล้วแต่ค่ะ ค่ะ นิดเดียว ประมาณนี้ก็ได้หลายแล้วค่ะ ถ้าเป็นถ้วยก็ถ้วยน้อยๆ ถ้วยตวงนะคะ ค่ะ ล้างซาวเอา เม็ดที่มันเสียออกค่ะ มันสิลอยขึ้น ล้างออกจักสามสี่น้ำเนาะค่ะเนาะ ล้างออกแล้ว แล้วเราก็แช่เด้อค่ะ แช่ บาดนี้แช่ไว้คืนหนึ่ง เราจั่งมาเฮ็ดกันเนาะ ว่าเราจั่งมาเพาะว่ามันสิออกมาแบบงามค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งต่อขั้นตอนต่อไปเนาะ เดี๋ยวแช่ไว้คืนหนึ่งก่อนค่ะ มาค่ะ บาดนี้พร้อมแล้วสำหรับการเพาะถั่วงอกง่ายๆในฐานซึงนะคะ ษิญาภาก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ เฮาก็แช่ถั่วงอกมาได้คืนหนึ่งเนาะค่ะ ษิญาภาก็ล้างอีกค่ะ ล้างถั่วงอกค่อยๆล้างประมาณสองเทื่อเนาะค่ะเนาะ ล้างออกสองสามน้ำก็ได้ค่ะ ทีนี้เฮาได้ถั่วงอกมาแล้วเนาะ เฮาแช่คืนหนึ่งแล้วเนาะค่ะ เอากระดาษทิชชู่เด้ กระดาษทิชชู่ค่ะ ใส่เนาะ ฮองค่ะ ฮองประมาณนี้ก็ได้เนาะ <coughs> ค่ะ เพราะว่าเราสิเอาถั่วลงเนาะค่ะเนาะ บาดนี้ เอากระดาษทิชชู่ฮองแล้วก็เอาน้ำเนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะ น้ำ ที่อุปกรณ์กวดน้ำที่กระบอกน้ำนี่ค่ะ ค่ะ ให้ชุ่มด้วยค่ะ ค่ะ อุปกรณ์เราก็มี กระดาษทิชชู่ ขวดน้ำ ถ่านซึง แล้วก็ฝา ถุงพลาสติก สีดำสีขาวก็ได้ เราก็ได้แล้ว เราก็เอาเม็ดถั่วลงเลยค่ะ เพาะแบบง่ายๆเนาะค่ะ ค่ะ เม็ดถั่วที่ษิญาภาเอาให้เบิ่งอะค่ะ ก็สิได้หลายอยู่ พอเฮาแช่น้ำมันก็สิได้หลายเนาะค่ะ เฮ็ดได้สองชั้นก็แบบถี่ๆกันเนาะค่ะ เคลียร์ให้มันเสมอกันเนาะค่ะ ก็เฮ็ดได้แบบอวบ เพราะว่ามันถี่กันเนาะค่ะ แบ่งออกสองชั้นเนาะ เคลียร์ให้ท่อกันค่ะ เคลียร์ให้ท่อกัน ให้เสมอกันเนาะ ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองเราก็เฮ็ดคือเก่าค่ะ พยายามเอาถั่วให้เสมอกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเคลียร์ให้เสมอกันเนาะ ชั้นที่หนึ่งแล้วนะคะ ชั้นที่หนึ่งค่ะ ชั้นที่หนึ่งเห็นบ่ค่ะ เราก็ชั้นที่สองเอากระดาษทิชชู่ใส่คือเก่าค่ะ กระดาษทิชชู่ใส่คือเก่าเนาะ ใส่ให้ทั่วค่ะ อาจสิใส่หนาแน่ค่ะ เพราะว่าปกชั้นแรกไว้เนาะ ใส่ค่ะ ใส่กระดาษทิชชู่คือเก่าค่ะ พรมน้ำคือเก่า หว่านคือเก่าค่ะ หว่านให้ทั่วคือเก่าเนาะค่ะเนาะ หว่านให้ทั่วคือเก่า บัดก็จั่งมาเบิ่ง หว่านให้ทั่วเด้อค่ะ แล้วแต่ผู้ใดสิเอาน้อยเอาหลาย ษิญาภาชั้นที่สองก็บ่ถี่ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะ ก็หว่านทั่วลงประมาณนี้ บ่ถี่ปานใด ชั้นแรกหลายกว่า สุดท้ายเนาะค่ะ ก็เอากระดาษทิชชู่นี่ค่ะ คลุมไว้จั่งซี้ค่ะ อีกเนาะค่ะ คลุมไว้ ปิดฝาไว้ แค่นี้ค่ะ ผ้าที่เราบ่ใช้เนาะค่ะ ผู้ใดอยากใช้ผ้า หรือว่าผู้ใดสิเอากระดาษทิชชู่หลายๆชั้นก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่าษิญาภาสิใช้ผ้าชุบน้ำคลุมไว้เนาะค่ะ ผ้าที่เราบ่ใช้เนาะค่ะ แบบว่าผ้าใช้ในครัวเรือนเราเซาใช้ คลุมไว้จั่งซี้ค่ะ คลุมไว้จั่งซี้ นี่ค่ะ ผู้ใดบ่อยากใส่ผ้าคลุมไว้ก็ใส่กระดาษทิชชู่หลายๆชั้นเนาะ แค่นี้ก็แล้วค่ะ การเพาะถั่วงอกก็ปิดชั้น ฐานซึ่งฐานหนึ่ง แต่ว่าษิญาภาเฮ็ดสองชั้น บาดนี้ก็เอาใส่ถุงยางเนาะค่ะ ถุงพลาสติกคลุมเนาะค่ะ คลุมแล้วก็ไปไว้หม่องมันที่บ่มีแสงนะคะ ค่ะ ก็แล้ว แล้วเราก็รดน้ำ รดน้ำใส่ขวดจั่งซี้ ใส่รดน้ำเนาะค่ะ ฉีดน้ำ รดน้ำมื้อละเทื่อเนาะค่ะ ประมาณมื้อละเทื่อที่ยาพาเฮ็ดเนาะ เบิ่งว่าความซุ่มความหยังบ่จั่งซี้นะ อย่าให้น้ำมันแฉะหลายจั่งซี้นะ เราก็กะเอา ประมาณ 2-3 มื้อก็ได้กินแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เรามาเปิดเบิ่งถั่วงอกกันเนาะค่ะ วันนี้ วิธีเพาะใส่ฐานซึ่งง่ายๆเนาะค่ะ ถั่วงอกษิญาภาเพาะแล้วล่ะค่ะ อันนี้ 3 มื้อเด้อค่ะ เพาะแบบง่ายๆค่ะ ค่ะ ก็สิได้เอามาเก็บใส่ กล่อง แล้วก็ใส่ช้อนไว้เนาะนี่ค่ะ เพาะแบบง่ายๆ ที่เฮ็ดให้เบิ่งค่ะ สูตรของษิญาภาเด้อค่ะ ถั่วงอกมีหลายสูตร สูตรแบบใดง่ายก็เฮ็ดเอาค่ะ นี่ค่ะ ก็สิเก็บแบบนี้ สั่นๆๆแบบนี้ก็สิเก็บใส่ภาชนะเนาะค่ะเนาะ อันนี้ชั้นเทิงเด้อค่ะ ชั้นเทิง อันนี้ชั้นล่างค่ะ ใส่ทิชชู่ แล้วก็เอาผ้าที่ปิดไว้นั่น ที่ษิญาภาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ชั้นเทิงชั้นล่างค่ะ นี่ล่ะค่ะ ก็สิเอาไว้เฮ็ด เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ หยิบออกมา นี่ค่ะ ก็สิเอาไว้เฮ็ด หอยทอดเนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะ เขาสิเป็นจั่งซี้ค่ะ หยิบออกมาจั่งซี้ค่ะ บ่ได้อันนี้ยาก สั่นๆ ก็ใส่กล่องไว้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ วิธีเพาะถั่วงอกษิญาภา